สวัสดีค่ะ FC บ้านสวนแฟนฟินค่ะวันนี้สายอโกลนิมา เราจะพามาที่ร้านเจ๊บุญมาพันไม้ นี่ห่างหายกันไปนานเหมือนเดิมเจ๊มาคิดถึงไหมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคิดถึงค่ะ
FC ถามหาอยู่นะ
อ๋อเหรอคะ
ไม้มีไม่เยอะเลยเนี่ยหลังจากที่
มี
ปล่อยคลิปนั้นออกไปแบบว่าหมื่นวิวทุกคน
หา หาไม่ทัน <laughs>
เลิศเลิศ ทำจำนวนกันไม่ทันเลยเจ๊มาบอกไม้เบามากเอาเหลือแค่ไหนมาแค่นั้น
ซื้อ ไปรับเขามาก็ไม่ค่อยไว้ใจอ่ะพูดถึงทำเอง
ใช่ใช่แกทำไม้เองเนาะทุกคนเจ๊มาแกทำไม้เอง
อืม มัน
มาค่ะเจ๊มา
ใบมันเน่าใบมันเน่า
เรามาว่าราคากันเลย
ใบมันเน่า
เอามีใบเสียขอทุกคนรับได้นะคะ
ใบเสีย คนรับได้จ้ะ
เนี่ยต้นแรกคืออะไรเจ๊มา
อันนี้ใบมันเสีย
อ๋อ
ขอทุกคนที่รับได้ลดให้เลยจาก290เหลือ200เอาต้นนี้อ่ะใบมันเสียเนาะ
ค่ะ
โอ้
อันนี้เหลือ200นะคะต้นนี้
เออใบมันเสียโด
นี่
นตั๊กกะตงตั๊กกะแตงเขาหิวใบมันสวย
อ๋อมีตำหนิใช่ใช่มี ต้นนี้ 200ต้นนี้
อืม 290ฟอร์มเต็มจ้ะ
290 ค่าส่งล่ะคะ
อ่ารวม เหมารวมไปเลย80 บาทเนาะ
เหมา80 บาทเด้อ
เออ เพราะว่าค่าส่งมันแพงเลยเนี่ยไม่รู้
ค่ะ 10 กะรัตนี่คือจะมีอยู่2ต้น
สองต้นแต่ใบนี้เขาเสียไปหน่อยนึง
อันนี้มหาเศรษฐีที่นี้ฝนอ่านตามชื่อนะจริงผมก็ไม่รู้จักนะ
อ่า ใช่ใช่มหาเศรษฐี
มหาเศรษฐีเท่าไหร่เนาะ
โอ้มันหลายอย่างมันจำก็
120 บาท
ใช่ค่ะ 120 บาทฟอร์ม
จ้ะ นี่
ให้เท่ากันนั่นแหละฟอร์ม
เท่ากัน 120 บาทค่ะ แล้วก็ อันนี้คือ
รวยล้นฟ้า
ชื่อดีเท่าไหร่คะรวยล้นฟ้า
200 จ้ะ
200 บาทมีกี่ต้นอ่ะรวยล้นฟ้าจะมา
จ้ะ มีสองต้น
2ต้นแล้วอันสองอันนี้
ไอไอไอนี่ไอฟอร์มน้อยให้150พอ
จ้า150 บาทอันนี้ล่ะ
ต้นเดียวเดียว อันนี้ฟอร์มใหญ่ก็
อันนี้ก็รวยล้นฟ้าค่ะ
ใช่รวยล้นฟ้าถ้า
เท่าไหร่กระถางขาวเรียกน้องว่ากระถางขาวรวยล้น
ใครรับก็ให้ 280
280 บาท
ใช่กระถางใหญ่
มาอันนี้ล่ะทีนี้
อันนี้ รวยร่ำซำ
รวยล่ำซ้ำเท่าไหร่
รวยร่ำซำยังไงอยู่ที่ราคา80 บาท
80 บาท
กับ90 บาทเนี่ยแล้วแต่ไซส์เออ
ต่างกัน10 บาทต่างกัน10 บาท
ต่างกัน 10บาทแต่ถ้า
เอาให้พอจำง่ายๆจำง่ายๆ
เอาคู่กันนี่ก็ เอาคู่กันนี่ก็เอาแค่150
150ดูปากจิมานะคะ 150โอเค
150 ถ้าเอาคู่จะจับคู่ไว้อย่างเงี้ย
จ้ะจ้ะจ้ะเอามาคู่นี้
เออ
คู่นี้คือ
รวยลาบ
รวยลาบ รวยลาบนะทุกคนนะ
รวย
150 บาท
รวยราบ <laughs>
อ๋อลาบก้อย ลาบก้อยลาบยศสรรเสริญนี่แหละนี่นะ150
ค่ะ <chuckles>
บาทนะเจมาอันนี้ราคานี่
ใช่ อ่ารับเงินรับทอง
รับเงินรับทองฮะ
รับเงินรับทอง
เท่าไร นี่ฟอร์มนี้
ฟอร์ม 180
180 บาทนี่นะมี2กระถางมีกี่ถาง
สามกระถาง
3อันนู้นล่ะอันนู้นล่ะ ใบเสียอีกแล้ว
ใบเสียใบเสีย
อ๋อมี 3 กระถางนะทุกคนนะแล้วก็
ใบเสียปล่อยสามกระถางพอ
กระถางนี้อีกกระถางหนึ่ง
อืม
ค่ะอันนี้ล่ะ นี่อย่างนี่
อันนี้มันเป็น รวยเก้าชั้น
เอารวยกันแบบ
รวยเก้าชั้น
รวยเหลือเฟือกันไปเลยรวย9ชั้นอุ้ยใบสวยข้างในสีชมพูนะคะเป็นแบบนี้
ค่ะ ใช่
เท่าไหร่คะ
ให้ไป150
150 บาทรวย9ชั้นมี2ต้นเท่ากันนะคะ
ใช่ค่ะ
มีต้นใหญ่ต้นหนึ่งต้นเล็กต้นหนึ่งนะ
ใช่ใช่
เท่ากัน 150 บาท
เท่ากันฟอร์มเท่ากัน
โอเคมีอันไหนอีกคะ อันนี้อัญมณีขาวติ
ใช่อัญมณีขาว
เท่าไหร่ฟอร์มนี้
ฟอร์มนี้เหรอให้150ป่ะ
150 อัญมณีขาวๆนี่นะ
จ้ะลดเพราะว่าฟอร์มเขา อืม
โอเค แล้วก็ เนี่ยพอเขียวๆขาวๆอย่างนี้อะไรคะ
ไอ้นี่คือ เขียวหมื่นป
เขียวหีมื่นปีต้นเท่าไร
ค่ะ ให้ไปนี่แหละฟอร์ม
อาจจะมายกให้ดู
อันนี้น่าจะเป็นมหาเศรษฐีเพราะก้านขาวๆ
ฟอร์มนี้ อ้าวเหรอคะ
ใช่ถ้าก้านเขียวอย่างนี้ก็เขียวหมื่นปี
ยกมาให้ดูพร้อมกันจะได้เปรียบเทียบ
นี่ นี่
อันก้านเขียวนี่คือเขียวหมื่นปีค่ะอันนี้
ใช่อันนี้มหาเศรษฐ
มหาเศรษฐีดูใบทีนี้ดูใบเขา
ีบางคน ก็เรียก เขียวพันปีเขียวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่านี่มันแยกให้เลยว่าบางคนก็เรียกมหาเศรษฐีบางคนก็
อ๋อ ค่ะ ก้านขาวกับก้านเขียวเด้อ
อืม
โอเค เท่าไหร่
เอาให้120อ่ะ
เท่ากัน
ใช่
โอ้ฟอร์มกอเลยนะคะทุกคน
ฟอร์มกอเลย
ใช่ใช่ฟอร์มกอแลดูสวย 120
ราคา แม่ค้า แม่ค้าใจดีอ่ะนะแม่ค้าใจ
ใบแหลมแหลมใบแหลมแหลม
อันนี้มันเพชรน้ำหนึ่ง
เพชรน้ำหนึ่ง
เพชรน้ำ
อุ้ยอยู่กระถางดินเผา
ใช่กระถางดินเผาน่าจะ
เอากระถางธรรมดา
เอากระถางธรรมดาไปดีกว่าถ้ากระถางดินเผาก็ต้องเอากระถางออกอะ
เท่าไหร่คะเนี่ย ค่ะ
ฟอร์มนี้ให้200ป่ะ
200นะ
ใช่
ค่าส่งก็นั่นแหละเหมา80 บาท
จ้ะ
โอเค
เพราะว่ามันมีสอง
ใช่ค่ะเป็นฟอร์มกอฟอร์มกอ
ฟอร์มกอฟอร์มกอ
ไม่แยกอ่ะจะมาแยกก็จะไม่สวยว่างั้นทุกคน
ไม่ไม่สวยไม่ค่อยชอบไม้พุ่มเล็กๆอ่ะ
<laughs> อันนี้
อันนี้เขียวหมื่นปีเอาเขียวหมื่นปีให้ราคาเดียวกันนั่นแหละเอา
อ๋ออันนี้เขียวหมื่นปีเหมือนกัน ค่ะราคาเดียวกันเลยทุกคน
ให้ราคาเดียวกัน 150
ใช่ไหม 150 150 โอ้กระถางใหญ่เลยนะเนี่ย
ใช่ใช่ ถังใหญ่
ค่ะเอามาอันนี้ อุ้ยใบนี้ก็สวยนะ
อันนี้คือ รัศมีเออเอ้ยนั่นเห็นไหมกวักเงินเข้าบ้าน
อะไร กวักเงินเข้าบ้าน
ใช่
สวยสวยสวยเท่าไหร่
กวักเงินเข้าบ้าน ให้ 120กระถางนี้ 120
กี่ 120 บาท ไปทั้งกระถางเลยนะ
ใช่ ฟอร์มกรนี้ขอ200
อุ้ยทุกคน ฟอร์มกอ200ดูแน่นปึ๊กเลย <laughs> ค่ะ
แน่นเปี้ยยังไม่ได้เปลี่ยนกระถาง ทุกท่านเอาไป
อุ้ยน่าแยกมากเลยอ่ะดูสิ
ทุกคนเอาทุกคนไปเปลี่ยนกระถางสวยๆที่บ้านเอา200พอ
ดูสิคะ โอ้200 บาทอุ้ยเชียร์เลยต้นนี้เชียร์เลย
ใช่อันนี้ 150 เอาแล้วเอาไปเอามาเป็นเราเราก็จะเลือกเอาไหนเนาะฟอร์มกอกับฟอร์มนี้เอา150กับ 200 เอา
150 ใช่ ฝน <laughs> เป็นผมมันเลือก200ดีกว่า
เอา
อ่ะมาเนี่ยสีชมพูฟอร์มใหญ่ต้นเนี้ย
อ๋อนี่หลักทรัพย์หลักทรัพย์
ให้แยกไม่แยก อันนี้ชื่ออะไร หลักทรัพย์หลักทรัพย์
หลักทรัพย์ ฟอร์มใหญ่สงสัยจะ
ขายไหมก่อนค่ะอาถามก่อน
ฮะ มันอยู่นานแล้วก็ หลักทรัพย์
หลักทรัพย์มันจะมาทางนี้มาทางนี้ อยู่นานแล้วอยู่นานแล้วแล้วค่ะ
<laughs> ขายฟอร์มเล็กไปหมดแล้ว
อ่ะ ก็ฟอร์มเล็กขายแล้วแล้ว
เออแต่ฟอร์มเล็กๆอย่างนี้ก็
อันนี้ก็เล็กใช่ไหมอันนี้หลักทรัพย์อ๋อเท่าไหร่คะตัวเนี้ย
ใช่ 80 บาท
80 บาทนี่ทุกคนนี่แม่เขาอันนั้นลูกเขา
<laughs> ลูกเขา
อันนี้ถ้ามีคนขอซื้อขายไหม
ฮะ
ขายไหม
ขายแต่ขอ1,500ได้ไหม
<laughs> ได้ไหมใช่ไหม ทุกคนต้นนี้เป็นต้นแม่ที่อยู่ในกระถางดินเผาถ้าส่งได้ต้องได้เปลี่ยนเป็นกระถางพลาสติกนะคะ
เยอะเยอะ
นี่เจ๊มาบอก1,500เด้อถ้าใครสนใจติดต่อเจ๊มานะครับ
1,500นะเนี่ยพุ่มนี้เหรอ
ก็ดูอันนั้นนะเอาแหวก
พุ่มนี้เป็น 10อ่ะ
นี่ประมาณนี้
เป็น 10 ต้นอ่ะ
ค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นต้นเดียวเดียวเดียวเล็กๆเมื่อกี้
เก้า
80 บาท
ใช่ 80 บาท
โอเค ได้อันนี้ล่ะคะอันนี้
อันนี้รวยรายวัน
รวยรายวัน ชอบชื่อจริงๆอะโกนิมา
นี่รวยรายวัน
เท่าไหร่
อันนี้ฟอร์มนี้ให้25ปะ
25ฟอร์มนี้ก็ฟอร์มกออีกเหมือนกันอันนี้ลูกเขาไหม
ฟอร์มใหญ่ ลูกเขา
ลูกเขาเท่าไหร่ตัวนี้อะ
ลูกเขาก็ ลูกเขานี่สวยนะลูกเขาเนี่ย
เท่าไหร่
อันนี้จะให้100
100 บาทนะรวยรายวันนะ
ใช่ 3 ลูกแล้วนะ เนี่ย 3หน่อแล้ว
อ๋อ <laughs>
เนี่ย
น่ารักน่ารักอ่ะมาฝนเก็บให้อันนี้100
โอ้ย
สำหรับรวยรายวันนะ
อีเมโจได้มาแล้วมั้งนี่ใบเกลี้ยงเลยว้า
โอเควันนี้เจ๊มาก็ได้แปะแบ่งปันไม้ที่เลี้ยงไว้อย่างดีเนิ่นนานเนี่ยดู
ตายแล้ว
ขอบคุณเจ๊มานะคะเอาอย่าเพิ่งตกแต่งไม้สวัสดีคุณผู้ชม
ไม่ใช่อีเมโจได้เดีย
เอาฝาก FC ให้ติดตามเจ๊มาอยู่ที่ตลาดอะไร
ตลาดสวนต้นไม้ด่านเกวียนจ้า
ค่ะเดี๋ยวอำเภออะไร
อยู่อำเภอโชคชัย
จังหวัด
จังหวัดโคราชนครราชสีมา
ช่องทางการติดต่อเบอร์โทรเลย
0860755667 662
โอ้ <laughs> 662 โอเค
เอ้ยเดี๋ยวพูดใหม่พูดใหม่
หายคิดถึงกันแน่ๆเลย FC วันนี้
พูดใหม่ พูดใหม่
ค่ะ
0860755662 บุญมาโจดกระโทกค่ะ
โอเค โอเคเจมาขอบคุณค่ะ
คนกระโทกจา
บ๊าย้บายก่อนสวัสดีค่ะ